อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครอง
ในการปิดเทอมยาวๆแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นความสุขของเด็กๆนะคะ ที่ไม่ต้องไปโรงเรียน แต่ก็อาจจะเป็นความเครียดของท่านผู้ปกครองทุกคนนะคะ หรืออาจจะเป็นบางคนนะคะ ที่จะต้องอยู่กับลูก 24 ชั่วโมงเลย นั่นก็คือเราเนี่ยจะต้องเป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่และก็เป็นทั้งคุณครูให้กับลูกๆของเรานะคะ แต่การที่จะเป็นคุณครูให้กับลูกๆของเรา บางครั้งผู้ปกครองก็อาจจะเอ๊ะ เราจะต้องทำอะไรกับลูกบ้าง เพราะในการที่เราปิดเทอมก็ไม่ใช่ว่าเราจะหยุดพัฒนาลูกของเรานะคะ ลูกของเรายังไงก็ต้องได้รับการพัฒนาให้ครบทั้ง4ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา แต่เราจะมีวิธีการยังไงกันบ้าง ที่จะช่วยพัฒนาลูกของเรานะคะ วันนี้ครูนีมีข้อเสนอดีๆนะคะ มาให้ผู้ปกครองนะคะ เราไปติดตามกันเลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องทำบ้านของเราเนี่ยให้เป็นโรงเรียนที่สนุกสนานสำหรับเด็กสำหรับลูกของเรานะคะ เช่นก็คือในเราใช้ทักษะการอยู่การปฏิบัติตัวของเด็กเนี่ยที่อยู่ที่บ้านนะคะ ในการส่งเสริมเขาอย่างแรกเลยก็คือเราหากิจกรรมที่เขาสนใจที่เขาอยากจะทำหรือเราอยากจะให้ แต่อย่างแรกเลยคุณอยากให้เป็นสิ่งที่ผู้ปกครองเนี่ยสอบถามเด็กก่อนว่าเด็กๆเนี่ยอยากจะทำอะไร อย่างเช่นเด็กอาจจะบอกว่าอยากปลูกต้นไม้ อยากทำขนมเนี่ยแหละค่ะ ต่างๆพวกนี้เลยกิจกรรมพวกนี้ผู้ปกครองสามารถนะคะ สามารถนำมาทำให้เป็นกิจกรรมสำหรับลูกของเรา โดยการต่อยอด แต่เอ๊ะ ถ้าเกิดเด็กๆบอกว่าอยากไปทะเล อยากไปสวนสัตว์ ผู้ปกครองก็ต้องชี้แจงกับน้องว่าในตอนนี้มันเป็นสถานการณ์โควิด-19 ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่มันอันตรายมาก เราไม่สามารถออกไปเที่ยวข้างนอกได้ แต่ผู้ปกครองก็อย่าลืมถามเด็กๆนะคะว่าเพราะอะไรเราต้องต่อยอดนะคะ เพราะอะไรทำไมถึงอยากไปล่ะลูก มันลูกอยากไปดูอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ผู้ปกครองก็ต่อยอดได้ แต่ถ้าเด็กอยากจะทำกิจกรรมอื่นๆ เช่นทำอาหารเด็กผู้ปกครองก็เสริมให้กับเด็กๆไป โดยการที่ว่าผู้ปกครองนะคะ สอบถามวิธีการตั้งแต่วิธีการทำสอนเขาทีละขั้น หรือแม้แต่สมมติว่าเด็กผู้ปกครองทำขนม ผู้ปกครองก็ให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสได้ตวงบอกเขาไปเลยว่าเอาแป้ง1ช้อนนะลูกทำแบบนี้ทำให้เขาดูและให้เขาทำด้วยตนเองนะคะ อย่างที่2อย่างเช่นการปลูกต้นไม้นะคะ ก็ให้เขาได้ลงมือเอง โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องบอกวิธีก่อน แต่เราใช้การถามเขานะคะว่าลูกคิดว่าถ้าเราจะปลูกต้นไม้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงทำยังไงคะ เริ่มจากแรกเอาดินมาหรือเปล่า ต้องเอาต้นไม้มาหรือต้องทำยังไง ก็คือให้เขาเนี่ยได้เสนอไอเดียของเขาความคิดของเขาออกมาก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเสริมเขาไปและบอกวิธีการที่ถูกต้องให้เขา หรือแม้แต่การนำของต่างๆเนี่ยสิ่งที่ใช้แล้วมารีไซเคิลหรือแม้สมมติว่าจะปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็อาจจะชวนเด็กเนี่ยมา ทำกระถางต้นไม้จากขวดน้ำใช่ไหมคะ เราก็สามารถสร้างเป็นตารางกิจกรรมในแต่ละวันให้กับเขาได้เลย อย่างเช่นวันแรกเราจะมาประดิษฐ์ ของรีไซเคิลประดิษฐ์กระถางต้นไม้กัน วันที่2เราจะมาปลูกต้นไม้นะลูกวันที่3คือเราสามารถกำหนดเป็นขั้นตอนได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นไอเดียที่1นะคะที่คุณครูอยากนำเสนอให้กับผู้ปกครองค่ะ ข้อที่2นะคะ เราก็แทรกกิจวัตรประจำวันนะคะที่เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้เมื่อเขาอยู่ที่บ้านอย่างเช่น กวาดบ้าน เช็ดบ้าน ล้างจาน พับผ้า ตากผ้า รดน้ำต้นไม้ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ในบ้านที่เขาเนี่ยสามารถช่วยได้ แต่คือเรามอบให้เขาเนี่ยเป็นกิจวัตรประจำวัน เป็นสิ่งที่เขาต้องทำ เป็นสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ เป็นการฝึกการมีวินัยและความรับผิดชอบให้กับเขานะคะ แค่นี้ก็เป็นการพัฒนาในเรื่องของสังคมเรื่องของอารมณ์จิตใจของเขาได้แล้วนะคะ ข้อที่3นะคะ กิจกรรมอีกอย่างนึงที่คุณครูอยากนำเสนอก็คือการออกกำลังกาย เช่นการปั่นจักรยาน ผู้ปกครองก็ควรที่จะปั่นจักรยานในถ้าสมมติว่ามีพื้นที่บริเวณบ้านนะคะ ก็อาจจะชวนลูกของเราเนี่ยไปปั่นจักรยานด้วยกัน เพื่อให้เขาเนี่ยมีทักษะในเรื่องของพัฒนาการด้านร่างกายนะคะ ของกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ อย่างปั่นจักรยานนะคะ เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อเท้า กล้ามเนื้อมือของเขาในการที่เขาจะจับ อีกหนึ่งอย่างก็คือการปั้นแป้งโดนะคะ ที่คุณครูอยากให้ผู้ปกครองเนี่ยพยายามให้เด็กฝึกอย่างมากเลย เพราะว่ากล้ามเนื้อนิ้วของเราเนี่ยมันจะมีผลเมื่อเวลาตอนนี้เด็กๆขึ้นอนุบาล2แล้ว เด็กๆต้องใช้กล้ามเนื้อมือมากขึ้นในการจับเขียนดินสอเขียนชื่อของตนเองนะคะ มากขึ้นกว่าอ.1 นะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือการพัฒนากล้ามเนื้อมือของเราเนี่ยให้แข็งแรง ให้รู้สึกว่าไม่เมื่อยไม่อ่อนล้านะคะ เวลาที่เขาจะต้องจับสีจับดินสอนานๆ เพราะฉะนั้นการใช้การปั้นแป้งโดนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อของเด็กๆนะคะ กล้ามเนื้อนิ้วเนี่ย กล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือนิ้วต่างๆนะคะ ในการขยำ การปั้น การขยี้ การบิด การดึง การแบ่ง การคลึงให้เป็นกลมนะคะ เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลย ก็อยากให้ผู้ปกครองนะคะ พยายามเล่นกับน้อง ไม่ใช่ปล่อยให้น้องเล่นนะคะ หรืออาจจะเราก็ต้องแบบวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี หรือว่าลูกอยากทำอะไร ลูกทำมาแล้วส่งมา ก็ต้องมีการส่งงาน มีการชื่นชมในผลงานของเขา เขาทำอะไร แต่ว่าบางครั้งเด็กปั้นมาไม่เหมือน เราก็ไม่ใช่บอกว้ายไม่เหมือนเลย อะไรอะปั้นอะไรมาดูไม่รู้เรื่อง แบบนี้ก็ไม่ดีนะคะ เราก็ต้องชมเขา โอ้ยลูก เริ่มโอ้เก่งมากเลย เริ่มคลายละ อันนี้ใช่ไหมลูก อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ชื่นชมเขา เพราะว่าอย่าลืมนะคะ จินตนาการของเขากับของเราไม่เหมือนกันค่ะ ในการพัฒนาการด้านสังคมนะคะ ในช่วงปิดเทอมก็อาจจะยากหน่อย เพราะว่าในตอนนี้เป็นปิดเทอมโควิด ซึ่งเราเนี่ยจะหลีกเลี่ยงการที่จะออกไปพบเจอกับผู้อื่น แต่ว่าเราก็ยังสามารถทำปฏิสัมพันธ์กับบุคคลในครอบครัวของเรา นั่นก็คือการสร้างสังคมระหว่างลูกกับบุคคลที่มีอายุมากกว่า หรือเพื่อนหรือพี่น้องของเรานะคะ เราก็สามารถสร้างสังคมให้กับเขาได้ โดยการที่ให้เขาเนี่ยรู้จักช่วยเหลือ รู้จักแบ่งปัน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบบเอาน้ำให้คุณพ่อกลับมาจากทำงานลูกเอาน้ำให้คุณพ่อนะ ฝึกเขาบ่อยๆ ให้เขาเนี่ย คุ้นชินและรู้สึกว่ามันคือแบบสิ่งที่เขาต้องทำสิ่งที่เขาต้องทำเองโดยที่แบบเราไม่ต้องบอกไม่ต้องขออะค่ะ ค่ะ แล้วก็คือ ถ้าสมมติว่ามีพี่น้องมีเพื่อนบ้านก็คือรู้จักให้เขาเนี่ย แบ่งปันกัน เช่น มีของเล่นก็แบ่งปันกัน มีขนมก็เอาไปให้เพื่อน เพื่อนก็เอามาให้เรา รู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักการให้อภัยสำคัญนะคะ คือการให้อภัย เพราะในเมื่อเด็กรู้จักการให้อภัย รู้จักการแบ่งปัน เมื่อเวลาที่เขาไปอยู่ที่โรงเรียน หรือไปอยู่กับคนอื่น เขาก็จะสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ค่ะ ส่วนพัฒนาการด้านสติปัญญานะคะ มันก็จะสอดแทรกอยู่ในทุกกิจกรรมที่ผู้ปกครองหาให้เขา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เด็กหรือผู้ปกครองเนี่ยสร้างมันขึ้นมา หรือต้องการจะทำมันขึ้นมา ความสติปัญญาได้จากไหน พัฒนาการด้านสติปัญญาได้ไหน ได้จากการถามไงคะ ได้จากการที่ผู้ปกครองเนี่ยถามเขา คือได้ให้เขาเนี่ยได้รู้จักวิธีขั้นตอนการทำนะคะ มันก็เป็นด้านสติปัญญาแล้ว เพราะเขาเมื่อไหร่ที่เขาได้คิด เมื่อไหร่ที่เขาได้แบบคาดเดา เมื่อไหร่ที่เขาได้ใช้จินตนาการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาการด้านสติปัญญาทั้งสิ้นเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในการที่เราเนี่ยจะเป็นครูให้ลูกของเรา 24 ชั่วโมง เพราะในความเป็นจริงแล้ว คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เป็นครูคนแรกของลูกของเราอยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะมีบ้างก็คือเราเสริมกิจกรรมให้เขาไปเรื่อยๆ แต่เอ๊ะบางทีเราก็มีงานใช่ไหมคะ หรือบางครั้งผู้ปกครองไปทำงานก็ต้องเอาลูกไปด้วย นี่แหละค่ะ กิจกรรมบางอย่างเราสามารถเตรียมไปให้ลูก ไม่ใช่ให้เขาไปที่นู่นแล้วก็กำหนดเขาว่านั่งนิ่งๆนะ อย่าซนนะ ห้ามไปไหนนะ อย่าเสียงดังรบกวนคนอื่นนะ แบบนี้ก็เหมือนเป็นการกั้นแบบ กรอบให้เขา ซึ่งทำให้เขาอึดอัดและเขาก็ไม่ได้พัฒนาอะไร แต่ในทางกลับกัน ถ้าสมมติว่าเราจะต้องเอาลูกของเราเนี่ยไปทำงานด้วย เราก็ควรจะเตรียมกิจกรรมให้เขา เช่น การวาดรูประบายสี แต่ในแต่ละครั้งเราก็คือมีข้อกำหนดให้เขา หรือว่าจากตอนแรกให้วาดรูปอิสระ วันนี้วาดรูปอันนี้กันไหมลูก วันนี้ลูกอยากไปไหน ตั้งหัวข้อให้เขาค่ะ วันนี้ลูกอยากไปไหน วันนี้ลูกอยากทำอะไร วันนี้ลูกอยากจะกินอะไร ก็คือให้เขาเนี่ยได้แสดงจินตนาการของเขาออกมาผ่านการวาดรูปอย่างนี้นะคะ เป็นข้อง่ายๆ คือที่เรา จะได้มีส่วนร่วมกับเขาไม่ใช่ปล่อยละเลยเขานะคะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะครูนี้ก็อยากฝากไว้2อย่างนะคะ นั่นก็คือจินตนาการของเด็กแต่ละคนไม่เท่ากัน และจินตนาการของเด็กและผู้ใหญ่ก็ไม่เหมือนกันค่ะ วันนี้ครูนี้นะคะก็ขอฝากคลิปวันนี้ไว้นะคะ แล้วไปเจอกันในคลิปหน้านะคะครูนี้จะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากผู้ปกครองและเด็กๆอีก ก็รอติดตามชมกันนะคะ วันนี้อย่าซักก็เล่าคอยรอน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ